คือจังครับมันมีเรื่องที่เพิ่นเล่าไว้เนาะ มีเรื่องที่เพิ่นเล่าไว้ญาติโยม ก็คือว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้แล้วตอนนั้นเนาะ เพิ่นก็ได้เสด็จพร้อมด้วยพระสงฆ์ 20,000 รูปไปยังเมืองกบิลพัสเพื่อได้เทศนาโปรดพระเจ้าสุทโธทนะพระพุทธบิดาประทับอยู่ที่นิโครธารามที่พระเจ้าสุทโธทนะและกับพระประยุรญาติสร้างถวาย เมื่อประทับอยู่ก็ได้ตรัสเรื่องมหาเวสสันดรชาดกก่อนแล้ว ต่อมาพระองค์ก็อนุญาตให้พระสารีบุตรบวชพระราหุลเป็นสามเณร พระเจ้าสุทโธทนะก็โสโทมนัสในหัวใจก็เลยทูลขอพรว่าในโอกาสต่อไปบ่พึงบวชให้ผู้ที่ยังบ่ทันได้รับอนุญาตจากมารดาบิดาสก่อนพระพุทธองค์ก็ตรัสให้พรนั้น พอมื้อรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปเสวยพระกายาหารเช้าในพระราชนิเวศตามคำอาราธนา พระเจ้าสุทโธทนะกับประทับอยู่ใกล้ๆและก็ได้ตรัสเล่าว่าเมื่อครั้งพระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่มีเทวดาตนหนึ่งเข้ามาหาและก็บอกว่าพระราชโอรสของพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว แต่ว่าบ่ทรงเชื่อพร้อมทั้งปฏิเสธไปว่าถ้าพระราชโอรสบ่บรรลุพระโพธิญาณและสิบ่ทำกาละก่อนเป็นเด็ดขาด กันพระเจ้าสุทโธทนะตรัสเล่าจบแล้วพระพุทธองค์ก็เลยได้ตรัสว่าในศาสตร์นี้ มหาบพิตรสิทรงเชื่อได้จังได แม้ในศาสตร์ปางก่อนขนาดมีคนนำกระดูกมาแสดงให้เบิ่งมหาบพิตรก็ยังบ่เชื่อเลยในตระกูลของเฮาที่ล้มตายแต่วัยรุ่นนี่บ่มี จากนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยได้เล่าอดีตนิทาน บอกว่าปูนในอดีตกาลดลมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์รักษากุศลกรรมบถ10ตระกูลหนึ่งอยู่แคว้นกาสีเมืองพาราณสี เพิ่นผู้นี้มีชื่อว่าธรรมบาล ในตระกูลของเขาร่วมทั้งทาสคนรับใช้เป็นคนให้ทานรักษาศีลรักษาอุโบสถเป็นประจำบ่ได้ขาด ธรรมบาลเมื่อเติบโตแล้วก็ไปเรียนศิลปะวิทยาที่เมืองตักกศิลาได้เป็นหัวหน้ามานพ500คนที่เรียนนำกัน เมื่อหนึ่งลูกชายผู้ใหญ่ของอาจารย์ได้เสียชีวิตลง อาจารย์ญาติและก็ลูกศิษย์คนอื่นๆก็ได้ฮ้องไห้คร่ำครวญเศร้าโศกอยู่ มีธรรมบาลผู้เดียวตอนนั้นที่บ่ฮ้องไห้ เมื่อกลับจากป่าช้าแล้วพวกลูกศิษย์ก็พากันนั่งสนทนากันว่าโอ้ยน่าเสียดายน่าเสียดายลูกชายอาจารย์ผู้มีมารยาทเรียบร้อยต้องมาตายเมื่อยังหนุ่มยังแน่นเด้หัน ธรรมบาลก็ถามขึ้นว่าเอ้าโม เป็นเพราะเหตุอีหยังถึงตายในวัยหนุ่มวัยหนุ่มนี่ยังบ่ควรตายบ่แม่นบ่ว่าซั่น พวกโมก็ตอบบอกว่าธรรมบาลท่านบ่ฮู้จักความตายซะบ่ว่าซั่น ธรรมบาลก็บอกว่าเฮาฮู้แต่ว่าบ่เคยเห็นผู้ใดตายในวัยหนุ่มเห็นแต่คนเฒ่าคนแก่ตอนนั้นตายว่าซั่น โมก็เลยบอกว่าไว้สังขารทั้งปวงมันบ่เที่ยงใด มีแล้วกลับบ่มีมันบ่แม่นบ่ว่าซั่น จริงอยู่จริงอยู่สังขารมันบ่เที่ยงแต่ว่าสัตว์ทั้งหลายบ่ตายวัยหนุ่มแต่ว่าคนเนี่ยสิตายเนี่ยเมื่อย่ำเฒ่าย่ำแก่แล้วว่าซั่น โมพอได้ฟังธรรมบาลเว้าจังซั่นกันเว้าถามขึ้นบอกว่าธรรมบาลในบ้านของท่านเนี่ยบ่มีผู้ใดตายซะบ่ว่าซั่น มีอยู่แต่ว่าส่วนหลายเนี่ยเขาตายในวัยเฒ่าวัยแก่เด้ ในตระกูลของเฮาตายแต่ยังหนุ่มๆนี่บ่มีว่าซั่น โมพอได้ยินก็ สงสัยคือกัน มันเป็นประเพณีตระกูลของท่านซะบ่ว่าซั่น แม่นแม่นแม่นแล้วว่าซั่นเนี่ย โมก็เลยได้นำเอาคำสนทนาเนี่ยไปเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์จะต้องการสิพิสูจน์ความจริง ก็เลยมอบให้ธรรมบาลเนี่ยเป็นผู้สอนลูกศิษย์แทนตนเองนี่สิเดินทางไปทำธุระต่างเมือง สั่งธรรมบาลแล้วก็ให้นำกระดูกแพะตัวหนึ่งล้างน้ำดีแล้วใส่กระสอบให้คนรับใส่ผู้หนึ่งถือตามไปนำเมื่อไปหอดไปถึงบ้านของธรรมบาลแล้วก็เข้าไปสนทนากับบิดาของธรรมบาลและก็แกล้งเว้าขึ้นบอกว่าพราหมณ์พราหมณ์ ลูกชายท่านมีสติปัญญาดีหลายแต่ว่าเสียดายเขาได้ตายด้วยโรคอย่างหนึ่งเสียแล้วขอท่านอย่าได้เศร้าได้โศกเลยเด้อว่าท่าน พราหมณ์พอฟังจบก็ได้ตบมือหัวขวัญเสียงดังขึ้นมา เมื่อถูกอาจารย์ถามบอกว่าพราหมณ์ท่านหัวขวัญเหตุอีหยัง ก็เลยตอบบอกว่าอาจารย์อาจารย์ โรคไข้นี่ยังบ่ตายที่ตายน่ะเป็นผู้อื่น เมื่ออาจารย์นำกระดูกออกมายืนยันก็ยังตอบอยู่บอกว่าอาจารย์คือสิเป็นกระดูกสัตว์หรือว่ากระดูกผู้อื่นโรคไข้ยังบ่ตายดอกเพราะว่าในตระกูลเฮาเจ็ดตัวโกดมาแล้วบ่เคยมีผู้ใดตายในวัยหนุ่มๆเลย ทุกคนในครอบครัวต่างหัวขวัญถือเป็นเรื่องตลกโปกฮาไปสร้างความอัศจรรย์แก่อาจารย์เป็นอย่างยิ่ง อาจารย์ก็เลยถามต่อเพื่อคลายความสงสัยว่าพราหมณ์ ตระกูลของท่านเพราะเหตุที่หยังคนวัยหนุ่มจึงบ่มีคนตายล่ะ พราหมณ์ก็เลยได้พรรณนาข้อวัตรปฏิบัติข้ออรรถข้อธรรมที่ปฏิบัติกันในตระกูลให้ได้ฮู้ได้ทราบ บอกว่านี่ล่ะ นี่เพราะพวกเฮานี่เฮ็ดจังซี่ธัมมังจรามะนะมุสาพนามะปาปานิกัมมานิวิวัชยามะอนาลิยังปริวัติเชมะสัพพังตัสมาหิอัมหังทหารานะมิยะเรนี่อันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่27จากย่อมสมบูรณ์ตัวคอน เพิ่นบอกว่าพวกเฮานี่ประพฤติธรรมกันบ่กล่าวมุสางดเว้นกรรมชั่วงดเว้นกรรมอันบ่ประเสริฐทั้งปวงเพราะเหตุนี้ละคนในตระกูลของเฮาจึงบ่ตายแต่ยังหนุ่มยังสาว พวกเฮาฟังธรรมทั้งของอสัตบุรุษและของสัตบุรุษแต่ว่าบ่ได้ชอบใจธรรมของอสัตบุรุษเลยจึงตีโตออกจากอสัตบุรุษซะแต่ว่าบ่ตีจากสัตบุรุษเพราะเหตุนี้ละคนในตระกูลของเฮาจึงบ่ตายแต่ยังหนุ่มยังสาว ก่อนสิให้ท่านพวกเฮากับเป็นผู้ตั้งใจดีแม้กำลังให้ก็ซื่นส้มยินดีพอให้แล้วกับบ่เดือดร้อนใจในภายหลังเพราะเหตุนี้แหละคนในตระกูลของเฮาจึงบ่ตายแต่ยังหนุ่มยังสาวพวกเฮาเลี้ยงดูสมณพราหมณ์คนเดินทางวันนี้ปกยาจกและกับพวกคนขัดสนให้อิ่มหนำสำราญด้วยข้าวและน้ำด้วยเหตุจึงสี่ละคนในตระกูลของเฮาจึงบ่ตายแต่ยังหนุ่มยังสาวพวกเฮาบ่นอกใจภรรยาถึงภรรยากับบ่นอกใจพวกเฮาพวกเฮาประพฤติพรหมจรรย์นอกจากภรรยาของตนเพราะเหตุจึงสี่ละคนในตระกูลของเฮาจึงบ่ตายแต่หนุ่มแต่สาวพวกเฮาทุกคนเว้นจากปาณาติบาตงดเว้นจากการลักทรัพย์บ่กล่าวมุสาบ่ดื่มน้ำเมาเพราะเหตุจึงสี่ละคนในตระกูลของเฮาจึงบ่ตายแต่ยังหนุ่มยังสาว บุตรของพวกเฮาเกิดในที่ดีเหล่านั้น เป็นผู้เฉลียวฉลาดมีปัญญาหลายเป็นพหูสูตเรียนจบไตรเพทเพราะเหตุนี้ล่ะคนในตระกูลของเฮาจึงบ่ตายแต่ยังหนุ่มยังสาวมารดาบิดาพี่น้องผู้ชายแม่ยิ่งบุตรภรรยาและกับพวกเฮาทุกคนประพฤติธรรมะ เพราะมุ่งประโยชน์ในโลกนะเพราะเหตุนี้ล่ะคนในตระกูลของเฮาจึงบ่ตายแต่ยังหนุ่มยังสาว และก็เนี่ยสุดท้ายที่บอกกันละบอกว่าเพิ่นสรุปด้วยบอกว่าธรรมแลย่อมรักษาผู้มีปกติประพฤติธรรมธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้อันนี้เป็นอานิสงส์ในธรรมะที่ประพฤติดีแล้วผู้ประพฤติธรรมย่อมบ่ไปสู่ทุคติเห็นบ่ล่ะญาติโยม บ่แม่นธรรมดาได้คำสอนที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้มันเป็นคุณเป็นประโยชน์เนี่ยเพิ่นสอนให้เฮามีศีลมีธรรม ให้กายมีศีลให้ใจมีธรรมจังซั่นนะกายมีศีลสุขล้ำใจมีธรรมสุขเลิศมีทั้งศีลทั้งธรรมมันก็มีแต่ความล้ำเลิศเพิ่นว่าจังซั่นเด้ ธรรมแลย่อมรักษาผู้มีปกติธรรมประพฤติธรรมเหมือนร่มใหญ่ในฤดูฝนฉะนั้น เห็นบ่ล่ะธรรมปาละโลกของเราเป็นผู้มีธรรมคุ้มครองแล้วกระดูกที่ท่านนำมานี่เป็นกระดูกของผู้อื่นโลกของเฮาก็ยังมีความสุขอยู่อย่างแน่นอนเห็นบ่ล่ะเพิ่นก็บอก ธัมโมหเวรักขติธัมมจาริ ชัตทังมหันตังวิยวัสกาเลธัมเมนะกุตโตมะมะธัมมปาโลอัญญัสสะอัตถีนิ สุขีกุมาโลนี่ล่ะธรรมแลย่อมรักษาผู้มีปกติประพฤติธรรมเหมือนร่มใหญ่ในฤดูฝนฉะนั้นเปิ้นว่าจังซั่นเด้นี่ล่ะอาจารย์ทิสาปาโมกข์พอได้ฟังแล้วก็โอ้เสื่อนส้มสมนัตอย่างหลวงหลายกล่าวขอโทษพราหมณ์และก็สุปุโสคนและก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดแต่ตนนี่ต้องการที่สิพิสูจน์ความจริงจึงได้นำกระดูกแพะมาอ้างส่วนว่าธรรมบาลกุมารนั่นสุขสบายดี และก็ขออนุญาตพราหมณ์นำข้อธรรมนั่นไปปฏิบัติและก็สอนลูกศิษย์ต่อไปซึ่งพราหมณ์ก็อนุญาตอาจารย์ก็เลยได้จดลงในสมุดไว้กันลืมหลังจากที่พักอยู่หม่องนั้น 2-3 คืนแล้วก็ลากลับสำนักตักกศิลาสอนศิลปวิทยาแก่ธรรมบาลกุมารจนจบหลักสูตรและก็ส่งกลับบ้านพร้อมด้วยบริวารจำนวนหลายนี่ล่ะออกตนญาติโยมสุปุโสคอน พระพุทธเจ้าพ่อเพิ่นแสดงเรื่องนี้จบเพิ่นจะสรุปบอกว่านี่ล่ะบิดามารดาในเทื่อนั้นจะได้มาเป็นพระพุทธบิดาพุทธมารดาในบัดนี้อาจารย์ก็ได้มาเป็นพระสารีบุตรส่วนธรรมบาลกุมารก็คือพระองค์เองเห็น